สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับ
สวัสดีค่ะ
Retty อีกครั้งนะครับ อยู่กับมอมและ
อยู่กับลี่ค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้เราอยู่กันที่ซอยสุขุมวิท หกสิบห้า ครับ เราอยู่กันที่ร้านพาสต้าลับในซอยนี้ชื่อว่าร้านเสี่ยพาสต้า
เซียค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในร้าน Zia Pasta นะครับ อยู่ในซอยสุขุมวิท หกสิบห้า โดยร้านนี้นะครับ ก็คือจะมีเชฟจีน่าเป็นคนทำอาหารให้เราทาน
ใช่ค่ะ โดยเชฟจีน่านะคะ อาศัยอยู่ที่อิตาลีมาทั้งหมด สิบ ปีนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ครอบครัวเขาก็ได้เปิดร้านอาหารอยู่ที่นู่นด้วยนะคะพอกลับมาประเทศไทยก็ด้วยความที่คลุกคลีอยู่ในครัวตลอดเวลา
ใช่
แล้วก็มีใจรักในการทำอาหารนะคะ ก็เลยมาเปิดร้านที่นี่ค่ะ โดยร้านนี้มีอายุประมาณ สอง ปีครึ่งแล้วค่ะ
ครับ โดยที่อาสไตล์ของร้านนะครับ ก็จะเป็นสไตล์อิตาเลียนแท้ๆเลยเนาะ ก็คือจะเป็นบรรยากาศแบบอบอุ่นน่ารักน่ารักอย่างที่เราเห็นเนาะ ก็คือจะมีความ homey และอย่างที่บอกเนาะว่าร้านนี้เป็นร้านพาสต้าที่ลับมากอย่าง อ่า มันอยู่ในซอยสุขุมวิท หกสิบห้า นะทุกคน แต่ถ้าสมมติว่าผ่านเข้ามาอาจจะมองไม่เห็นก็ได้ เพราะว่าข้างหน้าร้านเหมือนปิดอยู่ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ แต่ว่าถึงแม้ว่าร้านจะลับนะคะ แต่ก็มีลูกค้าเยอะมาก เพราะว่ารสชาติที่มีความอิตาลีแท้อิตาเลียนแท้ๆนะคะทำให้มีลูกค้าเข้ามาไม่ขาดสายเลยค่ะ
ใช่
แต่ว่าพี่เขาไม่ได้โฆษณาเลยนะคะ พี่เขาใช้วิธีแบบลดอาหารมัดใจลูกค้าค่ะ พูดปากต่อปากค่ะ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราไปดูอาหารจานแรกกันเลยดีกว่า
ใช่ค่ะ
จานนี้เธอเป็นซีฟู้ดสายซีฟู้ดคือห้ามพลาดเลย อันนี้คือ Black Ink Seafood จะเป็น
ใช่ค่ะ
จะมีแบบว่าใช
สปาเกตตี้เส้น่ ดำนะคะ แล้วก็ซีฟู้ด โดยซีฟู้ดของร้านหรือว่าเครื่องทั้งหมดของร้านนะคะ ร้านทำเองหมดทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็เหมือนเหมือนเออพาสต้าแต่ละเมนูอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็จะมาเหมือนแบบเป็น season นะคะว่า วันนี้อะไรเข้ามาเช่นวัน่นี้เรามาแล้วปลาหมึกเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
ใช ใช่ครับ
เขาก็จะทำพาสต้าที่เกี่ยวกับปลาหมึกให้เรากินค่ะ
โอเคฮะ เดี๋ยวมาลองชิมอันนี้กันเลยดีกว่า
ค่ะเดี๋ยวพี่หมอนชิมกันเลย
ได้ ชิมแล้วนะ หอมมากเธอ อืม แกปลาหมึกเขาดีมาก นุ่ม คือมันรู้เลยว่าสดมากทุกคน
อืม
รสชาติก็จะแบบ เข้มข้น อันนี้จะมีแบบความกระเทียม เตะจมูกนิดหน่อย
Because yesterday when I did your uh,
เนาะ
อันนี้ดีค่ะไม่เผ็ดค่ะอันนี้
ใช่ไม่เผ็ดมากฮะ
คนไม่ทานเผ็ดทานได้ค่ะ
เป็นเส้นดำด้วยทุกคน แล้วก็ใครชอบทานซีฟู้ดก็คือน่าจะชอบเนาะจานนี้ จานต่อไปเอาเป็น
นี่กันไหม
ได้ อันนี้เป็น octopus สลัดนะคะ ก็คือเป็นสลัดปลาหมึก อย่างที่ลี่บอกเมื่อกี้เนาะก็คือว่า
วันนี้ปลาหมึกเข้าร้าน
ใช่ วันนี้ปลาหมึกเข้าร้าน งานปลาหมึกต้องเข้า
ใช่
งานปลาหมึกต้องมานะทุกคน
ใช่ค่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะคะเป็นสลัดปลาหมึก เขาจะใช้ส่วนหนวดนะคะ
ใช่ ใช้ส่วนหนวดเท่านั้นเชฟจีน่าบอกเรามา
ใช่
We have also rosé from other countries, but uh, if you want to sell easy, I think from uh,
รัวๆอืม
อืม
คืออาหาร ที่เนี่ยฮะจะเป็น
You know, I, I, I never used to drink rosé in my life, and when I start
สไตล์แบบ อิตาเลียนแท้ๆเลยอย่างที่เราบอก
start to.
อืม
อืมแต่ว่าลูกค้าส่วนมากก็เป็น ลูกค้าชาวต่างชาตินะคะ
If you want a good rosé, we have
ใช่ฮะ
เพราะว่าด้วยรสชาติที่มีความอิตาเลียนแท้
ใช่ อย่างในอันนี้ก็คือจะมีแบบความน้ำมันมะกอก มีกลิ่นมะกอกที่แบบ ขึ้นมาหอมเตะจมูกเลยนะฮะ
ๆเมนูต่อไปนะคะเป็น
เป็นเพน
อันนี้ไหม
penne creamy mushroom ฮะ
โอ
เธอ
้
ลองดมดูสิ มันหอมมากคือวางอยู่ตรงนี้คือแบบ
อุ้ยหอมชีสมากทุกคน
หอม แบบหอมทั้งชีสทั้งเห็ดอะทุกคน มันดี
ขอชิมแล้วนะคะทุกคน
Yeah, it's French and it's super famous.
อื ม
So
เธออาจจะจวง อ่ะ คนอีก
อันนี้นะ คะ
you need to have one rosé in your list.
โอ้
This is the one to have, and it's, it's not super cheap.
ละมุน
ดี เห็ดชีสมาเต็มเธอมันหอมเห็ดมากแบบ
อืม เราว่าเห็ดเนี้ยค่ะพี่เขาก็ทำเองด้วยนะคะเชฟทำเอง
ใช่ ก็คือทุกขั้นตอนในการทำอาหาร ตั้งแต่อ่าซื้อวัตถุดิบเตรียม ingredient ต่างๆเนาะคือเชฟที่น่าเขาเป็นคนตั้งใจเลือกตั้งใจทำให้ลูกค้าแต่ละตัวที่ทานที่เข้ามาเลย
อืม พิถีพิถันมากค่ะ
ใช่ค่ะสุดท้าย
signature ของทางร้านนะคะ
signature ของทางร้านทุกคนไม่มาเออมาแล้ว <laughs> มาแล้วไม่สั่งไม่ได้เลย
คาโบนาร่าค่ะ
อ่ะใกล้ๆคาโบนาร่าปกติมันจะแบบ เขาเรียกว่าไงใช่
ใช้เบคอน
มันจะใช้เบคอน
แต่ว่าร้านเนี้ยเขาใช้
แต่อันนี้เขา พานเชสต้านะครับ แล้วก็เป็นใช้ชีสของพาเมซานชีสทุกคนใช่
ใช่ทุกคน
แล้วก็จะเอ่อส่วนอาจจะใช้ไข่เป็นส่วนผสมหลักนะครับ ซึ่งร้านอื่นอ่ะ
ใช้ไฟแดง
ซึ่งซึ่งร้านอื่นอ่ะ
Rosé from France, they will think
จะแบบใส่นมหรืออะไรอย่างนี้เข้าผสมเนาะ เพราะว่าถ้าใช้ไข่ล้วนๆนะมันจะค่อนข้างทำยากพอสมควร
ทำยาก แต่ว่าร้านเนี้ย ใช้ไข่ล้วนเลยค่ะแบบว่ามีฝีมือจริง
Say I want to sell it, so.
อุ๊
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
ถึงขั้นเอามือทาบอก
ประทับใจ
If the price goes up, will be like
อื
five thirty maximum.
ม
It will not go up.
เป็นไงบ้างน้องลี่
มันแบบ มีความนม อืม ไม่ใช่ มีความชีส มีความแบบละมุนอยู่ในปากอะแม่
ใช่ มีความชีสแล้วก็มีความแบบของอะไรนะพานเชส ล่า
How was yesterday? You
ใช่
ที่แบบคล้ายๆแฮมอะมันจะมีความ
get busy?
มีความหอม
เค็มใช่มีความเค็มนิดๆแล้วก็หอมของชีส
We don't have a delivery
ด้วยทุกคนมันดี
ดีมากทุกคน
from Grab or like that.
ก็ อย่าลืมมาตามตามพวกเรานะคะ
ใช่
คือแบบ ใครรัก
Yeah, because they charge you like thirty percent.
ความ พาสต้า ความอาหารอิตาเลียนอะไรอย่างนี้
แท้ๆใครเคยไปอิตาเลียน
ร้านนี้ ไม่ผิดหวัง
percent?
คิดถึง
Whoa.
ต้องมาตามร้านนี้จ้ะ
ใช
บอกเลยว่าห้ามพลาดแต่ฉันน่ะชอบ
่
เมนูนี้สุด
sixty-five for what?
ทุกคน เรา recommend ได้ใช่ไหม
Many, many customer I call them, they say, Brad, don't order from Frukano, you order from me,
โอเค <laughs> แต่ ถ้าถ้าถ้า recommend นะคะถ้ามา
I give you discount and
ก็
เธอชอบเมนูไหน
I free delivery.
เมนูนี้ก็คือ mushroom
เหมือนกันฉันก็ชอบเมนูนี้เหมือนกัน
อันนี้หนู recommend แล้วก็ signature ของเขาก็คือ
It's like you work for nothing.
คาโบนาร่าก็ recommend ค่ะ
อืม
แล้วก็หรือว่าถ้าใครคิดเมนูไม่ออกอยากกินอาหารแปลกใหม่ก็สามารถ เอ่อ ให้เชฟจีน่าทำให้ได้
ใช่ฮะก็บอกเชฟจีน่า เลยว่าอืมวันนี้
This one is six fifty, nine plus three, and the price, uh,
แบบ อยากทานเนื้อสัตว์
อันนี้
อยาก
twelve bottles was
อืม
ทานอาผักหรืออะไรยังไงก็สามารถบอกเชฟจีน่าเดี๋ยวเชฟจีน่าจะรังสรรค์ให้ทุกคนได้เลยนะคะ
below
ใช่ค่ะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ
ครับ
ลี่นะคะ แล้วก็
หม่อมครับ
ค่ะ ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ เทปหน้าเราจะพาทุกคนไปกินร้านไหนนะคะ
ย่านไหน
อย่าลืมติดตามกันนะคะ
ครับ
อย่าลืมกด ไลค์
You know the best, uh, when, when I go in a
กด subscribe
กด แชร์กด
hotel and I talk to
กดกระดิ่ง
กระดิ่งติ๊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 ง
customers,
แล้วก็ฝากกดติดตามเออเพจ
sometimes hotel they tell me I can give you only one red and one white
Retty Thailand ของ พวกเราด้วยนะคะ
ครับฝากด้วยนะ ครั
You know what I tell them?
บแต่วันนี้เราสอง คนลาไปก่อน
I tell them, okay, but you give me Sauvignon Blanc.
เนาะ สวัสดีครั
สวัสดีค่
Because if you put
บ
ะ
Sauvignon Blanc,